อูโก้ เอกีติเก้ เชื่อว่าเขาสามารถที่จะพัฒนาขึ้นในฐานะนักเตะ นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลและสนับสนุนให้หงส์แดงกลับมาคว้าชัยชนะอีกครั้ง ก่อนถึงช่วงเทศกาลคริสต์มาสของพรีเมียร์ลีก ผมรู้สึกว่าตัวเองกำลังพัฒนาขึ้น แม้ว่าในเดือนที่แล้ว ผมจะยิงประตูได้ไม่มากนัก แต่ผมก็ได้พัฒนาในด้านอื่น ๆ ในเกมของผมไปอีกเล็กน้อย มันเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น และผมคิดว่าผมกำลังพัฒนาขึ้น และผมมั่นใจว่ามันจะออกมาดี ผมคิดว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก มีเกมให้ลงเล่นมากมาย ไม่ใช่เกมที่ง่าย เราจะต้องร่วมมือกัน และสนับสนุนซึ่งกันและกัน เพราะมันจะเป็นช่วงเวลาที่ยุ่งวุ่นวาย และมีการแข่งขันมากมาย แต่ผมมั่นใจ ผมคิดว่าเราสามารถทำอะไรบางอย่างได้ เรายังมีเกมให้ลงเล่นอีกมาก แต่นี่คือจุดที่ดีสำหรับเราที่จะอยู่ตรงนั้น ฟุตบอลคือโมเมนตัม เราเริ่มต้นฤดูกาลนี้ด้วยการชนะทุกเกมในช่วงท้ายเกม ยิงประตูในนาทีสุดท้าย จากนั้นเราก็เริ่มแพ้ แต่ผมคิดว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ เราสามารถกลับมาชนะได้อีกครั้ง มันเป็นเรื่องของโมเมนตัม ผมเชื่อว่าเราสามารถพัฒนาและดีขึ้นได้อย่างแน่นอน